วัดสระปทุมวนาราม ตำบลบึงแก่ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กฐินคืนถิ่น เพื่อสมทบทุนสร้างพระธาตุดอกบัว เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิบูรพาจารย์ ระหว่างวันที่สองและสามพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการสองพฤศจิกายน เป็นวันรวม สามพฤศจิกายน พิธีทอดถวายผ้ากฐินและต้นปัจจัยบริวารสมทบพระธาตุดอกบัว จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน สาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหานพรัตน์รัตนรังสี เจ้าอาวาสวัดสระปทุมวนาราม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ เก้า ห้า หก ศูนย์ สอง ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกส เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ชื่อบัญชีวัดสระปทุมวนารามด้วยอานิสงส์ที่ท่านได้ร่วมทำบุญ ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว อันเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้จงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ